ง่ายกระดอกกระดอก ช้างเฉยช้างกล่าว ไปงานเขาคือกล่าว นางรักปูเขาจังเดี๋ยวบ่เห็นอย่างผม อ้าวเป็นจังขังบักทางเฉย บ่หูจักคนตาถึงติพอว่าท่าน
รู้เออทาสวกทาลาบลาบน้ำปูเด้อปู
ขาร้ามจังได้ คือว่าขารากน้ำพอกับข้ากันเทศกินทำไมอยากกินข้าวกินก้อยกับข้ากันไปคือว่าเทศกิน
ทาสวยค่ะ
คือว่าขารากน้ำพอจังไหนเพื่อพอจะขึ้นนะ อยากกินกับข้ากับไปฟักกินทำไมไปเทศกินทำไมรากกัน
เวลาจะปูทาล้าง
เอ๊ะจังทันเนาะลืมเราว่ามาขารากน้ำพอจังไหน
ขาลาม
เพื่อพอที่กลับมามากันหิวแล้วเพื่อป่า อยากกินกับข้ากับไปฟักเอาทำไมราก เขาเป็นห่าเรื่องพวกเรา จะว่าทากินรากน้ำพอวันเออเท่าเท่าเท่าป้าก็เคยกินก้อน แต่ตอนนี้กินน้ำบักข้าวก็มาช็อก
ถึงมาหัวปูเราเอาลงหน้าลงหลัง
ลาม
มาน้ำบักข้าวมาหวาน หวานแต่แค่ข้อ หวานผักหวานมันมันพูดได้ มาที่ไหนแค่ มาเป็นแต่ได้ติ้ว มาเป็นแต่ได้ติ้วแต่หาว่าเงินกันแล้ว ใช้หลักกระเป๋าเงินอยู่ทางไหน
จะลืมส่ง
เอาติ๊บมาให้อีร่างหนัก
ในกระเป๋าเงิน
ใช้เอามา
อยู่ทางซ้ายเหรอปูเป่าเงินให้ปู
เอามาถัดตัว
กระเป๋าเงิน
จ้าปู
ใช้ละโอ้ทำไมคืออะไรอ๋อบ่หูจักอีหยังไทย เฮ็ดจังไหนล่ะเงินเป็นจังไหน
ปูจ้ะลอตเตอรี่
ใบไรกะว่าแมงใบไรกะว่าแมง อืม ที่แปดกะว่ามือ ที่เก้ากะว่าแมง สิให้ติ๊กจักบาทดีนะ
ที่เจ็ด
อืม เขาว่าเอาใช้กระเป๋านี่คือเกินนะ มันว่าไม่ซื้อเกิดมันไม่จะเท่าไหร่ใช้ใช้ใช้กล่องแบบนี้ไม่อีหยัง ว้ามันอีหยังล่ะ มาแม่งดอกคุณน่ะโทษอ่านน่ะ
อันนี้มันจะเก่าเกียรปู
อืมเอาไว้ก่อน เอามาแม่งเอาชิมบ่
โอ้
เอาปูให้ปู
ตัวนี้ตัวนี้ว่าแมนมันบ่ปู
เอาไปชิมไป อันนี้ว่าแม่งว่าบ่ไป อันนี้แม่งว่า
สิบแปด
อ้าวโอ้ยหากะจังว่าหนักว่าค่ะ
ปูละ
หาอึ้งร่างหนักว่าจักใบ ให้รางวัลสิบแปดบาท เอาไปสิบ
ปูว่าแจกว่าแจกนั่งล่ำทุกคนบอกปู
No
ปูลำเอียงไงปู
บ่ได้ร่ำเอียงน้ำบักพร้าวหวาน เลยให้ตี
เอาให้ค่าหน้าเปล่า
เออบ่ให้ผู้ซื้อบ่ปู
No ผู้ชื่อว่า
จ้า
ผู้ชื่อนางบักพร้าวอ๋ออีนางกองกอย
จ้า
ใส่ละของข่อย
นอนกัน เดี๋ยวจัดให้
เอาคือซื้อได้อยู่ใส่
เดี๋ยวจัดให้นะ
จ้า
บ่อึดบ่อยากบ่อึดบ่อยาก บ่อึดบ่อยาก
ซื้อได้อยู่
อันนี้ให้ตีไปล่วงหน้าคือๆแบบ เพราะว่าตอนแรกนางบักพร้าวจังสิบ่ฮอด
จ้า
ก็เลยให้ตีไว้ เขาสิได้เทน้ำบักพร้าวไว้ ถ้าจังทันบ่เหลือนะ ต้องให้นางนั่งร้อยสิบแปดบาทเสียก่อน
อืม
ว่างลวงหนาเนาะว่างลวงหนาเนาะ มันเป็นจังทันเนาะ
รางวัลที่หนึ่งหมด
อีนั่งกองก่อน
ปู่ย้านได้ฉันน้ำบักพร้าวฮ้อน
เออก็นั่งแบบพ่อฉลาดว่า
สลัดปู
เอออีนั่งหนักมาร่มไปหนึ่งแค่ไว้ มันถือว่าเหลือ
ปู่ ปู่ให้รางวัลที่หนึ่งเหรอ
ให้รางวัลที่สอง
โอ
รางวัลที่สอง้
อันนี้ปูให้รางวัลหนักหน่อยเลยครับ
ไม่ให้รางวัลที่หนึ่ง
สาธุสาธุสาธุ
เด้อ รางวัลที่สอง
รางวัลที่หนึ่งสอง
เออได้ทุกคนหลังนั่งเท่าเราแท้เลยอยู่ เพียงแต่ว่าได้พอทอกัน
จ้า
สาธุสาธุ
ผู้ใดน้อยผู้ใดหลาย มันเป็นจังทางไรอันนี้คือเงินรางวัลที่แปดบาท เพราะว่า ให้ตีอีนั่งหนักหน่อยเคยว่าให้พอย่างไปกินห้องอาหารอันนะ ให้ตีผู้สาวว่าจ้ะ ผู้ขาวิ่งนางบักภาพคู่มือคู่แว่นบ่ได้ตีจักเพีย
ให้ปูจับให้เด้อ
เมื่อวานนี้พ่อก็เลยให้เห็นมั้ง พ่อถ้าปอดบ่
ให้ปูจับให้กัน ปู
ว่าจังไรลูก
จับให้ลูกจักใบในปู
เอามาเบิ่งดูลูกเอามาเบิ่งดู มาไม่จักตู่อ้า มาไม่จักตู่ มาไม่จักตู่เนาะมาคือตาร้ายเถอะเนาะ
สภาพ แต่ว่าสภาพ
อ๋อมาคือตาร้ายเถอะเนาะเห็นมาเนาะ เห็นมาเนาะ ตู่นี่แม่มาเนาะ แม่มาเนาะตู่นี่แม่มาเนาะ
อืม
เอาไว้มา
หนึ่งแปดเอาที่ไหนเนี่ย อยู่
อันนี้กะว่าแม่
ไหน
อันนี้กะว่าแม่ เอาไว้นี่ครับ น่ะใครว่าเออมันเก่าก่อน เอาบ่คือบ้านคือเมืองเขา
สาธุปู
ข้อสอ ประตูโค้ง
คักไหมเนาะ
จ้าสี่เจ็ด
จ้า
สี่เจ็ด
แล้วแต่ ดวงดีได้ดวงร้ายเสีย
ความกว้าง
สาธุ
สา
คือกันกับการทำบุญมันบ่ได้ทอกันเด้อ
จ้าปู
จ้า
บุญไผถังกรรมไผถังมา ผู้นั้นได้รับ บางเทื่อบางที่กับบ่ได้ทั่วได้ถึง เป็นคำอวยพรของพ่อขอให้ลูกหลานได้ทั่วถึง
สาธุสาธุ
แต่บางที่บางคนบุญก็อาจจะไม่ถึง แต่สรุปว่า สิบเอ็ดออกแค่แน่นอน
แม่นจ้ะปู
อืม
จังไรก็ออกวันที่สิบแปดก็บ่ออกเพราะว่ามืออื่นพอสิเต็ม
โอ้
วันที่สิบเอ็ดมือเขาอนุมัติวันที่สิบเอ็ด
วันที่สิบเจ็ดนี่แหละติปู
วันที่สิบเอ็ดเขาให้ออกวันที่สิบเอ็ด
เอฟ ซี จะได้รวมสร้างนำวันที่สิบเจ็ดนี่แม่นบ่ปู
อืม เริ่มนี่แหละวันที่สิบเอ็ดนี่แหละ
สาธุสาธุสาธุปู
จังไรก็ตามแต่ วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบแปดเอาหมอแค่มาเป่า
ครับ
จ้ามัดจำไว้แล้วจ้า
มาจำเก้าสิบแล้วนะ
จ้า
เต็มหน้ากระดาษไป ทวนความจำ เห็นไหม พ่อทวนความจำถูกต้องไหม
จ้าปู
ทวนความจำทุกถ้อยคำทุกวาจา บอกเปลี่ยนไป เพียงแต่ลูกหลานผู้ใดถือมีโทษ เพียงแต่ลูกหลานบุญผู้ใดหลายท้ายผู้ใดง่าย พ้นบุญถึงท่านเจ้าของไม่บริ จงพินิจพิจารณาก่อนหยิบก่อนจับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงนะลูกเด้อมีความเสี่ยงทุกปีกา
จ้า
อืม เดินก็ให้ระมัดระวัง อย่าให้มันลง คอยไปเขาแล้วก็คอยไป อย่าแรงนั่งเด็กน้อยหูจักว่าเขาเรา
ยากเนาะ
อย่าไปแรงนั่งเด็กน้อยคืนขี่รถไปรถ
อืม
มันแรงมันถึงลง
ก็ครับ
ขี่รถเอา ขณะนี้ ฮัลโหล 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 ฮัลโหลเก้าเจ็ดเติมไป มาจังฉี่ได้พูดละคน ฮัลโหลอีนางสมพรเก้าเจ็ดเติมไป เก้าเจ็ดเติมไปอีนางสมพรฮัลโหล ตอบว่าอย่างนี้ ฮัลโหลจังไรกับว่าตอบเรา พอ เก้าเจ็ดสิพอ ว่าไม่เจ็ดเก้าสิบ่เก้าเจ็ดวัน
อืม
โทรหาก่อนเขาอีนางสมพร แต่ว่ากับว่ารู้เรื่องนั้นหรอก ว่าไปกระทำนั่นหรอกอีนางสมพรว่าค่อยเข้าใจ เริ่มปวดตื้อปวดตื้อแบบนี้อีนางสมพรตาที่ตาท่า แม่นยุติพ่อว่าค่ะ ย่างพ่อโทรไปรับเลย พ่อก็ยังมาหาเราสมพร ก้าวเต็มเต็มยังสมพร ตื่นตื่นตื่นพ่อว่า ให้จังไร กับว่าตื่นมาเบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเขาอีนางสมพร จักมั่วเลยนะมาหงากมาท่ากระดอกกระเดือก ตามนาตามหลัง ขณะนี้อีนางสมพรยังบ่ตื่นอยู่ได้ ช่วยฉายบายโมงแต่เจ้าถือคือท่านว่าท่านช่วยฉายบายโมง ยังบ่ตื่นมือตาเบิ่งเขาอยู่ ยังไปหาโลเก้าเก๋ไม่ว่า เก้าเก๋ไม่ว่าอยู่ห่าง ให้จังไรกับว่าตื่น พ่อปลุกยังบ่ลุกอยู่ อีร่างกองกอยตื่นแล้ว
จ้าปู
ตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วจ้า
อืม อีร่างหนักหน่อยตื่นไป
ค่ะตื่นแล้ว
เออคือสิตื่นอยู่ดอกอย่างนี้เสียงดอก เออหายมั่งไหลมั่งหายท่องไหลมาเต็มกระเป๋า เฮงเฮงรวยรวย
สาธุสาธุ
ขอให้